สวัสดีค่ะ ทุกๆคนเป็นยังไงกันบ้างคะ เดี๋ยวขอดูรายชื่อที่ขอเช็คชื่อนักเรียนสักครู่หนึ่งมีคนบอกว่าอันนี้ไม่ได้บอกชื่อแต่บอกว่าอาจารย์สวยจังค่ะ
ชมเอ่ยชมงามอารามแท้แลตะลึง
ทักทายพวกเราพอหอมปากหอมคอนะคะ อีกสักหน่อยเดี๋ยวก็จะหอมแก้มแล้วค่ะ เดี๋ยวก็จะหอมแก้มแล้วค่ะ <laughs> นะ เดี๋ยวจะขอนั่งอยู่ข้างๆนะคะ อยากให้พวกเราดูนะคะ ผลลัพธ์ของเต้ยนะคะ ก็คือโค้ชก๊อฟและโค้ชฟิล์มนะคะ มาวางแผนแล้วก็วิเคราะห์ให้กับพวกเราดูนะคะ
ขอบคุณมากครับผมพี่เต้ยนะคร
ขอบคุณค่ะ ขัอบคุณพี่เต้ยมากค่ะ
บ วันนี้แบบ
ให้โค้ชก๊อฟพาดู time frame ใหญ่ก่อน
โอ้โห
ยังไงสิ
มันสวยมากเลยนะจริงๆแล้ว
ขอบคุณมาก
มันหมายถึงกราฟ หมายถึงกราฟ
อ๋อหมายถึงกราฟ
time frame ใหญ่นะครับ อย่าง time frame month ที่เรารู้กันมาตั้งแต่แรกว่ามันยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ใช่ป่ะ
ครับ อืม
แล้วมันไม่หลุด demand เนี่ยนะครับ อ่ะ ราคามันก็ดันตัวกลับขึ้นมาต่อถูกไหมครับ
ถูกต้อง
แล้วไอ้ที่มันสวยกว่าก็คือไอ้แท่งเดือนที่แล้ว
โอ้โห ใหญ่ยาวเนื้อแน่น
ใช่ โครงสร้างราคาที่เขาสร้างขึ้นมาใหม่เนี่ย มันก็ปรับตัวขึ้นมาเป็นเทรนขาขึ้นใช่ไหมครับ
อืม
เพียงแต่ว่ากำแพงเดียวที่มีอยู่ก็คืออะไร supply
supply นี้
ราคาที่มันดีดขึ้นมาเนี่ย มันดันมาชนเข้ากับ supply ตรงนี้แหละ
ซึ่งจิ้มไปแล้วด้วยนิดนึงจุ๊บ
มันก็จิ้มมาแล้วด้วย ใช่ มันก็เลยมีความเสี่ยงนิดนองนิดนิดหน่อยกันนิดหน่อยกันนิดนึงกลายเป็นนิดหน่อง
นิดนองเหรอคะ
เยี่ยว <laughs> time frame week เนี่ยเราจะเห็นว่า เฮ้ย ไอตอนที่ราคาเนี่ยมันเข้าไปติด supply ใหญ่เนี่ยนะครับ โห มันโดนกดแบบตบกลับลงมาแบบแรงมากเลยนะ แต่ทีเนี้ยเราจะเห็นว่า เฮ้ย ใน time frame week เนี่ย โครงสร้างเทรนของเขาเนี่ยก็ยังคงเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ แล้วตรงนี้ครับ ชุดตรงนี้มันมีจุดแนวต้านเก่าที่มันเคยกดราคาลงมาเป็นแท่งแดงเนี่ย แท่งเนี้ยทุกคนเห็นเนาะ จากนั้นราคาสามารถเอาชนะขึ้นไปได้
อืม
นะครับ จุดเนี้ยจากแนวต้านเนี่ยมันก็เลยเปลี่ยนมาเป็นแนวรับ ซึ่งมีโอกาสเหมือนกันที่ราคาเนี่ยจะลงมา
อืม
test แนวรับ แล้วก็ปรับตัวขึ้นต่อได้ นี่แหละ อันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งของ week นะที่น่าสนใจมากๆครับ
ภาพรวมยังเป็นขาขึ้นนะคะแต่มีโอกาสที่จะย่อได้เพราะกำลังชน
เพราะ
supply
ใช่ มันขึ้นไปชนกำแพงอ่ะนะครับเรามาดูในสี่ชั่วโมงกันบ้าง
อื ม
ในสี่ชั่วโมงเนี่ยมันบังเอิญว่าตรงเนี้ยมันดันมาเสียโครงสร้างราคาที่เขาเคยเป็นเทรนขาขึ้นมาก่อน อ่ะ ตรงชุดนี้นะครับ ถ้าใครที่เรียนมากับบาโวนานและจะเข้าใจเรื่องของตัว คิว เอ็ม
อ่า
ถูกไหมครับ ที่ราคา low เนี่ยเขาลงมาแล้วทำ low เนี่ยต่ำกว่า low ก่อนหน้าได้ ตรงจุดนี้เองเนี่ยมันก็เลยจะมีชุดของจุด คิว เอ็ม อยู่ติดอยู่ตรงนี้แหละนะครับ
อืม
ที่ราคาปัจจุบันเขาติดอยู่เลยนะครับเพียงแต่ว่ามันจะลงหรือมันจะขึ้นมาดูตรงนี้ครับ
ค่ะ
เราจะเห็นโครงสร้างราคาที่เขายก
อืม
high ยก low ขึ้นมาเป็นเทรนขาขึ้นลักษณะนี้ได้
อืม
นะครับ ตรงชุดนี้แหละนะครับ ที่มันจะมาวัดกันเลยว่าจะขึ้นหรือจะลง
เออ
นะครับ เพราะตอนนี้เทรนหลักยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่แต่ติดอะไรเอ่ย
ค่ะ
ติดนี่ฮะ ส่วนของ demand นั่นเอง ถ้าหากว่าราคาเนี่ยนะครับ สามารถที่จะหลุดตัว supply นี้ขึ้นไปได้
อืม
แล้วเขาสร้าง demand เอาไว้นะครับ แล้วดันปั้งขึ้นไป เราจะได้โครงสร้างราคาที่มันเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ จากนั้นมี demand ตรงชุดบริเวณตรงนี้นะครับ
ค่ะ
เราก็แค่รอให้ราคากลับลงมา test ปึ้ง แล้วก็ขึ้นต่อ
แล้วก็ buy
อ่า เราก็ buy ตรงนี้แค่นั้นเองนะครับ
อืมอืมอืม
แต่ถ้าเกิดว่าราคามันปรับตัวลงลักษณะแบบนี้
อืม
นะครับ มันอาจจะมีลักษณะแบบนี้ก่อน ก็คือราคามา test ตรงนี้ครับ แล้วก็ไม่ ไม่ขึ้นอ่ะ พยายามจะขึ้นแต่ไม่ขึ้น
อืม
สุดท้ายหลุดครับ หลุดปึ้งลงมาแบบนี้
อืม
นะครับ ตรงจุดนี้เนี่ยมีโอกาสเหมือนกันที่ราคาจะกลับขึ้นไปหา supply ใหม่ก็คือจุดนี้ แล้วก็ปรับตัวลงต่อ
มีทั้งรูปแบบที่มันจะขึ้นกับมีรูปแบบที่มันจะเปลี่ยนเป็นขาลง
ครับ ลง แล้วราคาที่มันอยู่ตรงกลางเนี่ยนะครับระหว่างเออ
เทรดยังไงดี
ระหว่าง demand กับ supply อย่างเงี้ย มันเทรดยังไงดี
อืม ฟิล์มจะพามาดูนะคะ ตอนนี้นะคะ เห็นไหมว่าราคามันติด demand ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีแนวรับอยู่นะคะที่ หนึ่งเก้าสองศูนย์ แล้วเราจะเทรดยังไงล่ะ เดี๋ยวฟิล์มจะพามาดูใน time frame นี้ เป็นการย้ำ low นี่เห็นไหม ย้ำ low แล้วก็ทำ high สูงขึ้น ซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นการย้ำ low แล้วก็ทุกคนเห็นไหมว่าตรงเนี้ยพอดีเลย มี supply เห็นปะ
มี supply
drop base drop ราคาย้ำ low ขึ้นมาหา supply แบบนี้ sell สิครับ รออะไร แล้วทีนี้เทรดยังไงต่ออ่ะ
นั่นน่ะสิ เทรดยังไงต่อ
แน่นอนว่าเราเทรด sell ไม่ทันแล้วมันลงมาตรงนี้แล้วนะคะ
ครับ
ถ้าเราจะเข้าเทรดอีกรอบหนึ่ง เราจะต้องรอพฤติกรรมทองชุดใหม่ ถ้าเกิดว่าราคากลับลงมาแถวๆเนี้ย หนึ่งเก้าสองศูนย์ แนวรับแรกเลยเนี่ยที่ราคามีโอกาสจะลงมาถึงนะคะ buy ได้ค่ะ แต่แนะนำให้ลดความเสี่ยง แล้วถ้า demand ตรง หนึ่งเก้าสองศูนย์ เนี่ยเอาไม่อยู่ มีโอกาสที่ราคาจะลงไปถึงตรงไหนได้บ้างนะคะแนวรับถัดไปแล้วก็ตรงนี้เป็น
อืม
demand ด้วย อยู่แถวแถวหนึ่งเก้าศูนย์แปด
ถ้าเกิดราคาทำ new high ตรงนี้ขึ้นไปได้เนี่ย มัน
ก็จะเป็นพฤติกรรมทอง
ใช่ มันจะเป็นลักษณะของพฤติกรรมทองลักษณะนี้
อืม
นี่นะครับ
อ่า สวยนะ
อ่าลักษณะนี้
ขึ้นมาสิ รอเลย
นี่ นะครับ มันกลายเป็นว่ามันย้ำ ย้ำโลเนี่ยไปสามรอบ
ค่ะ
นะครับ แล้วมีโอกาสดีดขึ้นไปลักษณะแบบนี้ เราจะไปรอ sell ข้างบนนี้นี่คือเรื่องของพฤติกรรมทอง
กราบ
และนี่คือการวางแผนเทรดในแบบของเต้ยนะคะ ที่ทุกคนสามารถเข้ามาเรียนรู้มาพบกันได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ที่หน้าเพจ BRAVO Trade Academy ชอบไหมคะ คลิปแบบนี้ถ้าหากว่าชอบนะคะ พิมพ์หรือคอมเมนต์มาบอกเต้ยหน่อยนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ให้เต้ยด้วยนะคะ เพื่อที่เราจะได้ไม่พลาดทุกๆการวางแผนเทรดในทุกจันทร์ถึงศุกร์ที่เราจะต้องมาเจอกัน แล้วพบกันในไลฟ์ค่ะ